พาไปดูบรรยากาศรถไฟชายแดนใต้หน่อยค่ะ กลับมาคึกคักอีกครั้งนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่ ผ่านจากเทศกาลสงกรานต์ไปในเข้าสู่ก่อนที่จะวันฮารีรายอนะคะ โดยพี่น้องไทยมุสลิมค่ะ ก็เตรียมตัวที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเทศกาลฮารีรายองอีดีฟิตตีนะคะ
ค่ะ
ในขณะที่การรักษาความปลอดภัยค่ะ ก็เข้มงวดเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ พี่น้องชาวไทยมุสลิมได้มีการเตรียมการเฉลิมฉลองเทศกาลฮารีรายออีดิลฟิตรีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ หลังมีการถือศีลอดที่กำลังจะสิ้นสุด และทางสำนักจุฬาราชมนตรีได้กำหนดให้ดูดวงจันทร์ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เพื่อให้บรรยากาศการเดินทางกลับภูมิลำเนา บรรยากาศที่สถานีรถไฟยะลา ก็เป็นไปอย่างคึกคักนะคะ รถไฟขาขึ้นและขาล่องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีผู้โดยสารเต็มทุกขบวนโดยเฉพาะขบวนรถไฟที่มาจากกรุงเทพมหานครปลายทางในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง กรุงเทพมหานคร สุไหงโกลกค่ะ ซึ่งก็เป็นขบวนแรกที่มาจากกรุงเทพมหานคร ได้มีการเพิ่มตู้ สอง โบกี้ มีผู้โดยสารแน่นทั้งขบวนค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพี่น้องชาวไทยมุสลิมนะคะ และขบวนรถไฟท้องถิ่นค่ะ ซึ่งก็มีผู้โดยสารไปต่อแถวซื้อตั๋วทั้งตั้งแต่ช่วงเช้าบริเวณชานชาลาที่มีผู้โดยสารรอ เตรียมการเดินทางกันอย่างคึกคัก ท่ามกลางการดูแลของเจ้าหน้าที่ประจำสถานีรถไฟ อำนวยความสะดวกและเจ้าหน้าที่ตำรวจ อสคอยดูแลความเรียบร้อยบนขบวนรถไฟอย่างเข้มงวดทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการดูแลความเรียบร้อยให้กับพี่น้องประชาชนก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของเทศกาลฮารีรายออีดิลฟิตรีที่จะถึงค่ะ